เตรียมตัวกราบพระพร้อมกัน พร้อมแล้วกราบ กราบ กราบ เปิดหน้าสองบทสวดมาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้
มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระพุทธ อันสูงสุด ใน โลกา ขอบูชา คุณพระธรรม อันน้อมนำเกิดปัญญา ขอบูชา คุณพระสงฆ์ ผู้ดำรง ศาสนา ขอบูชา คุณบิดา คุณมารดา ผู้เลี้ยงมา ขอบูชา ทางอินพรหม ผู้สูงส่ง ใน สวรรค์ ขอบูชา ทาเกศา ฝูงเทวา ไป ส่องไว้ ในเมื่อครั้งพระองค์เสด็จลง บรรพชา ตัดเกศา กล่าวเกศา บรรพชา พระองค์เดียว ฝั่งนางอ โน มา ตัดเกศา ไว้ ที่นั้น พระอินทร์ จึงนำไป บรรจุไว้ ใน สวรรค์ นามว่า ท้าวเกศแก วประดับแล้ว ด้วยมุกดา ขอบูชา ทาสพระพุทธ อันสูงสุดใน วิมาน วิจิตร และโอฬาร ในวิมาน สวงสวรรค์ จบการ บรรบูชา มีทิตา เท่านี้เถิด
เปิดหน้าสามสิบทำวัดเย็น โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สวากขา โต เยนะ ภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ ตัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเม หิสกกา เร หิยะถาระหังอาโร ปิเต หิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเต ภะคะวาสุจิระปารินิพุโต ปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมา นาสา อิ เมสกกา เร ทุกขตาปันนา การภูเต ปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อันธรรม อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุปปภาคณมการังกะโลมาเส
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อันธรรมยังพุทธัสสะอัน โยโสภะคะวาพุทธานุสตินยังกะโลมาเส
ตังโค ปะนะภะคะวันตังเอ วังกัลยาโน กิติสัทโธ อาภุคโต อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อ นุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะ ติ
อันธรรมยังพุทธาภิกิติงกะโลมาเส
พุทธวาระหันตวรตา ทิคุณาภิยุตโต สุทธาภิยานาการุณาหิสมาคตโต โพ เทสิโยสุชนะตังกามรังวาสุ โล วันทามหันตมรณังศิลาสาชิ เน ทัง พุทโธ โยสัพพปา นินังสารนังเข มามุตตมัง ปาทมา นุสติทา นังวันทา มิตังสิเรนะหัง พุทธาส หัสสมิทาสีวะพุทโธ เม สามิกิสโร พุทโธ ทุกขาสขาตาจาวิทาตาจายิตาสเม พุทธาส หังนิยาเท มิสรีรัญชีวิตังจิทัง วันทันติหังจาริสา มิ พุทธังสารนังอัญญังพุทโธ เมสารนังวรัง เอ เต นะสัจจวัชเช นวัตเต ยังสัตถุสาสเน พุทธังเม วันทามานายายังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพ ปิอันตรายา มิ มาเหสุ ตัสสะเตชะสา กาย นวาจายาวเจตสาวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมายายัง พุทโธปฏิกันหตุอัจยันตัง การันตะเลสังวริตุง วะพุทเท
อันธมยังธรรมานุสตินยังกะโรมาเส
สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจ ตังเวทิตาโพ วิญญู หิติ
อันธมยังธรรมาภิกิติงกโรมาเส
สวาคาตตาทิคุณโย คาวาเสนะเสยโย โยมัคคปะกปริยติวิโมขเพโท ธัมโม กุโรกปตนาตถาคาริธาริ วันทามหังตมหารังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินังสารนังเขมามุตตมัง ทุติยานุสติทา นังวันทามิตังสิเรนะหัง ธัมมาสหัสสมิทาสีวะธัมโม เมสามิกิสโร ธัมโม ทุกขาสคาตาจาวิทาตาจาหิตาสเม ธัมมาส หังนิยาเท มิสารีรันชีวิตันจิทัง วันทันติหังจาริสามิ ธัมมาเสวะสุธัมมตัง นาทิเมสารนังอัญญังธัมโม เม สารนังวรัง เอ เตนะสัจจวัชเช นะวัตเต ยังสัตถุสาสเน ธัมมังเม วันธมานายายังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพ ปิอันตรายามิ มาเหสุตาสเตชะสา
กาย
เยนะวาจายาวเจตสาวา ธัมเมกุกัมมังปะก มยายัง ธัมโมปฏิคันหตุอาจยันตัง กาลันตาเลสังวาริตุง วะธัมเม
อันธมยังสังฆานุสตินยังกะโรมาเส
สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถะปุริสาปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลิกรณิโย อ นุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติ
อันธมยังสังฆาภิกิติงกะโรมาเส
สัทธัมมโช สุปฏิปัตติคุณาธิยุโต โยทัพพิโต อริย บุคลสังฆเสโต ศีลาธิธรรมปวาลาสยกายจิตโต วันทามหังตามริยานาคนังสุสุทัง สังโฆ โยสัพพปานินังสารนังเขมามุตตมัง ตาติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง สังฆาสาหัสสมิทา สีวะสังโฆ เมสามิกิสโร สังโฆ ทุกขาสคาตาจาวิทาตาจาหิตาสเม สังฆาสหังนิยาเท มิสารีลันชีวิตันจิทัง วันทันติหังจาริสา มิ สังฆาโสปฏิปันนตัง นาทิเม สารนังอัญญังสังโฆ เม สารนังวรัง เอ เต นะสัจจวัชเชนะวัตเต ยังสัตตุสาสเน สังฆังเม วันธมานายายังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพ ปิอันตรายาเม มเหสุ ตัสสะเตชะสะ กาย นะวาจายวะเจตสาวา สังเกกุกัมมังปะกตังมายายัง สังโฆ ปฏิคันหาตุอาจยันตัง กาลันตาเลสังวริตุง วาสังเก
คณะพระสงฆ์เตรียมกราบครูบาอาจารย์พร้อมกันพร้อมแล้วกราบ กราบ กราบ
ทุกท่านเตรียมตัวกราบครูบาอาจารย์พร้อมกัน พร้อมแล้วกราบ กราบ กราบ
เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะปิดไลฟ์นะคะ แล้วก็สวดฟอก ญาติธรรมที่อยู่ทางบ้านก็สวดฟอกไปพร้อมๆกันนะคะ
ขอปิดไลฟ์นะคะ ทำการ ปิดไลฟ์สด